สวัสดีค่ะนักเรียนกลุ่ม C นะคะ วันนี้ก็จะมาต่อจากวันก่อนนะคะ ต่อจากหน้า 117 นะลูก เปิดไปที่แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้า 118 วันนี้จะเป็น 4 ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้แล้วเนาะ เรียนจบแล้วนะคะ คุณครูก็จะทบทวนความรู้เพื่อที่จะเตรียมสอบปลายภาคนะคะ โอเค มาดูข้อที่ 3 ป้าทำวุ้นกะทิในถาดเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ถาดเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้สูง 5 เซนติเมตร ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีพื้นที่ 400 ตารางเซนติเมตร ในถาดเนี่ยมีวุ้นอยู่ 1,600 ลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์ถามว่าป้าต้องเทกะทิสูงกี่เมตรจึงจะเต็มถาดพอดี รู้จักวุ้นกะทิไหมคะ วุ้นกะทิจะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะใช่ไหม มันจะมี2ชั้นเนาะ ชั้นบนเนี่ยจะเป็นกะทิ เนี่ยชั้นนี้จะเป็นกะทิ เพราะฉะนั้นในถาดเนี่ยเขาเทตรงด้านฐานไปแล้วที่เป็นเนื้อวุ้นเขาเทฐานลงไปแล้ว ทีนี้เขาอยากเทน้ำกะทิเนี่ยให้มันเต็มถาดพอดี โจทย์ถามว่าความสูงตรงเนี้ยจะต้องสูงเท่าไหร่ ความสูงของน้ำกะทิต้องสูงเท่าไหร่ถึงจะเต็มขอบถาดพอดี ทีนี้วิธีทำนะคะ ดูหน่วยก่อนนะ หน่วยเป็นเซนติเมตร ตารางเซนติเมตร แล้วก็ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นหน่วยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ถ้าหน่วยเหมือนกันหมดเลย แล้วอันเนี้ยโจทย์ถามเป็นหน่วยเซนติเมตร หน่วยเหมือนกันหมดเลย ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยนะคะ มาวิธีทำ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปหาว่าต้องเทน้ำกะทิเท่าไหร่ เราจะต้องรู้ความสูงของวุ้นที่อยู่ในถาดก่อนถูกไหมคะ เขาบอกปริมาตรของวุ้นมาแล้วว่าเป็น 1,600 ลูกบาศก์เซนติเมตร ทีนี้เขาบอกอะไรอีก พื้นที่ฐานเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร โจทย์บอกมาแล้วว่าเป็น 400 ตารางเซนติเมตร ส่งตอนไหน ตอนเย็นค่ะ ไปคิดเล่นๆ สอนกลุ่ม C อยู่ ตอนนี้เรารู้วุ้นที่มีอยู่ในถาดใช่ไหมคะ ที่เป็นด้านล่าง เป็นฐานด้านล่าง รู้พื้นที่ของถาดใช่ไหมคะ แล้วก็รู้อะไรอีก รู้ความสูงของถาด แต่ทีนี้ความสูงของถาดเนี่ยเรายังไม่ใช้ เราอยากได้ความสูงของวุ้นที่เป็นฐานก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใช้สูตรปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานเป็น 400 1,600 เป็นปริมาตรของวุ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเข้าสูตรเลย ปริมาตรของ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณสูง เราจะใช้สูงที่เป็น5เซนติเมตรตรงนี้ไม่ได้นะคะ เพราะอะไร5เซนติเมตรเนี่ยเป็นความสูงของถาด เราอยากรู้ความสูงของวุ้นที่เป็นฐานด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาความสูงเอง เราก็แทนลงในสูตรเลย ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือปริมาตรของวุ้นใช่ไหมคะ ก็เป็น 1,600 ลูกบาศก์เซนติเมตร พื้นที่ฐานก็คือพื้นที่ฐานของถาดได้เลยเนาะ 400 ตารางเซนติเมตร คูณความสูงที่เราอยากได้ ความสูงหน่วยจะเป็นเซนติเมตรนะคะ ทีนี้อยากได้ความสูงใช่ไหมคะ ย้าย 400 มาด้านซ้าย ย้ายมาแล้วต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามคือเครื่องหมายหาร 1,600 หารด้วย 400 จะได้เท่าไหร่เอ่ย จะได้ 4 ใช่ไหมคะ หน่วยเป็นเซนติเมตร 4 เซนติเมตร คุณครูเอา 0 ตัด 0 0 ตัด 0 เหลือ 16 หารด้วย 4 ได้ 4 เนาะ เพราะฉะนั้นความสูงของวุ้นตรงนี้เนี่ยเป็น 4 เซนติเมตร
ครูครับ ขออนุญาตนะครับ ครูใบพลูกับครูเฟรมอยู่ไหนแล้วครับ
ไม่อยู่ค่ะ ตรงนี้เป็น 4 เซนติเมตร ทีนี้เราอยากรู้ว่าจะต้องเทน้ำกะทิเท่าไหร่ถึงจะเต็มถาด ทีนี้เรารู้ความสูงของถาดคือ 5 เซนติเมตร วุ้นตรงนี้ฐานสูง 4 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นต้องเทอีกเท่าไหร่ลูก 1 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น ป้าต้องเทน้ำกะทิสูง เอาความสูงของถาดลบความสูงของวุ้นนะคะ เป็น 1 เซนติเมตร แล้วก็ตอบโอเคผ่านนะคะ ไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 10 เซนติเมตร ยาว 10 เซนติเมตร และสูง 12.5 เซนติเมตร บรรจุกะทิเศษ 4/5 กล่อง โจทย์ถามว่ากล่องนี้มีน้ำกะทิกี่ลิตร ดูหน่วยก่อน หน่วยเป็นลิตรกับเซนติเมตร แน่นอนหน่วยคนละหน่วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนหน่วยทีหลังเนาะ ทีนี้เขาถามว่ามีน้ำกะทิเท่าไหร่ ย้อนกลับมาตรงนี้นะคะ โจทย์ถามว่ามีน้ำกะทิกี่ลิตร ย้อนกลับมาตรงนี้มีน้ำกะทิเศษ4ส่วน5กล่อง เพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน5กล่องคือต้องเอาเศษ4ไปคูณกับปริมาตรของกล่อง เราสามารถหาปริมาตรของกล่องได้จากความกว้างคูณความยาวและคูณความสูง เพราะฉะนั้นเข้าสูตรได้เลยนะคะ วิธีทำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้าง คูณกับความยาว แล้วก็คูณกับความสูง ทีนี้เราต้องการหาปริมาตรของกล่อง ว่ากล่องใบนี้เนี่ย บรรจุน้ำกะทิ ได้เท่าไหร่ หาปริมาตรของกล่องนะคะ กล่องกว้าง 10 ยาว 10 สูง 12.5 หน่วยเป็นเซนติเมตร เพราะฉะนั้นหาปริมาตรหน่วยต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ทีนี้ 10 คูณ 10 เป็น 100 ใช่ไหมคะ 100 คูณ 12.5 ได้ 1,250 ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้ปริมาตรของกล่องมาแล้ว เพราะฉะนั้น เนื่องจากบรรจุกะทิเศษ4ส่วน5กล่อง บรรจุกะทิ เศษ4ส่วน5กล่อง เพราะฉะนั้นจะเท่ากับเศษ4ส่วน5กล่อง ก็คือเอาไปคูณกับปริมาตรของกล่องที่เราหาได้คือ 1,250 ทีนี้ใช้การตัดทอนไม่ 5 ตัดได้นะคะ 5 1 5 5 หาร 1 ไม่ได้ 5 หาร 12 5 2 10 12 ลบ 10 เหลือเศษ 2 เป็น 25 5 5 25 5 หาร 0 เป็น 0 4 คูณ 250 จะได้ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ทีนี้ถัดมา เราได้ปริมาตรของน้ำกะทิแล้วใช่ไหมคะว่ามีปริมาตร 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่โจทย์ไม่ได้ถามเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์ถามหน่วยเป็น ลิตร เพราะฉะนั้นหนูต้องเปลี่ยนหน่วยจากลูกบาศก์เซนติเมตรให้เป็นลิตร เนื่องจาก เรารู้ว่า 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 1 ลิตร เพราะฉะนั้นเรามี 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกัน เปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ใช้การหารนะคะ หารด้วย 1,000 จะได้เท่ากับ 1 ลิตร เพราะฉะนั้นตอบตอบเลย กล่องนี้มีน้ำกะทิ 1 ลิตร โอเค เสร็จเรียบร้อยขีดเส้นนะคะ ผ่านไปข้อที่5นะคะ ข้อที่5 ข้อที่6จะให้เป็นการบ้าน ดูข้อที่5นะคะ ข้อที่5โจทย์บอกว่า ตู้ปลาเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้สูง 80 เซนติเมตร พื้นที่ฐาน 3,000 ตารางเซนติเมตร ต้องการใส่น้ำให้ระดับน้ำต่ำกว่าขอบตู้ปลา 10 เซนติเมตร จะต้องใส่น้ำกี่ลิตร ลองวาดรูปดูนะ ตู้ปลานะคะ มีลักษณะเป็นทรง สี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ นี่คือตู้ปลา นี่เขาบอกว่าตู้ปลาเนี่ยมีความสูง 80 เซนติเมตร เขาต้องการเทน้ำใส่ โดยน้ำที่ใส่เนี่ยจะต้องห่างจากขอบเนี่ย 10 เซนติเมตร คือต้องเท ความสูงของน้ำเนี่ยให้ได้น้อยกว่า ขอบตู้ปลา 10 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าต้องใส่น้ำกี่ลิตร แปลว่าถ้าตู้ปลาสูง 80 เซนติเมตร ต้องการเทน้ำให้ต่ำกว่าระดับขอบ 10 เซนติเมตร แปลว่าน้ำตรงนี้เราหาความสูงได้ไหม หาได้นะคะ เอา 80 ลบ 10 เท่ากับ 70 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราได้ความสูงและความสูงของระดับน้ำตรงนี้คือ 70 เซนติเมตร ทีนี้เรารู้อะไรอีก รู้พื้นที่ฐาน รู้ความสูง เพราะฉะนั้นหาปริมาตรได้ไหม หาได้นะคะ แต่ว่าหน่วยตรงนี้เป็นเซนติเมตร และตรงนี้ก็เป็นตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นหน่วยที่หนูหาปริมาตรได้เนี่ย หน่วยมันจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร แต่เวลาโจทย์ถามหน่วยเป็นลิตร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนหน่วยเนาะ ทีนี้วิธีทำนะคะ ขนาดของ ตู้ปลา ไม่อยู่ค่ะ มีความสูง 80 เซนติเมตร ต้องการเทน้ำ ระดับ ต่ำกว่าขอบตู้ปลา 10 เซนติเมตร ดังนั้น ระดับน้ำ จะสูง เอา 80 ลบ 10 เท่ากับ 70 เซนติเมตรได้ความสูงของระดับน้ำ ทีนี้เราเอาไปใส่ใน สูตรเลยนะคะ ปริมาตร ของ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ข้อนี้ใช้สูตรพื้นที่ฐานนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยโจทย์บอกว่าพื้นที่ฐานมานะคะ พื้นที่ฐาน คูณกับความสูง พื้นที่ฐานคือ 30,000 ความสูงคือความสูงของระดับน้ำใช่ไหมคะ เป็น 70 หน่วยจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ฝั่งซ้ายจะเป็นปริมาตรของน้ำ ในตู้ปลา ทีนี้หนูได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ หน่วยของหนูจะเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ทีนี้หน่วยที่เขาถามหน่วยเป็นลิตร หนูต้องเปลี่ยนหน่วยจากลูกบาศก์เซนติเมตรให้เป็นลิตรข้อที่ 5 เป็นการบ้าน 1 ข้อนะคะ ข้อที่ 6 ภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอีกแล้ว บรรจุน้ำ 8 ลิตร โดยให้มีระดับน้ำสูง 10 เซนติเมตร ถ้าวัดขนาดภายในได้ยาว 40 เซนติเมตร ภาชนะนี้จะกว้างเท่าใด สังเกตหน่วยนะคะ หน่วยเป็นลิตร หน่วยเป็นเซนติเมตร และตรงนี้ก็เป็นเซนติเมตร โจทย์ถามความกว้าง โจทย์บอกความยาว ความสูง ถามความกว้าง เพราะฉะนั้นใช้สูตรอะไรคะ กว้างคูณยาวคูณสูงได้เลย ทีนี้ เขาถามความกว้าง แปลว่าเราจะต้องดูปริมาตรของมันใช่ไหมเนี่ย ภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก บรรจุน้ำ 8 ลิตร 8 ลิตรตรงนี้เป็นปริมาตร เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยหน่วยกว้างคูณยาวคูณสูงที่คูณได้เนี่ย หน่วยที่ได้เนี่ยจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นหนูจะต้องเปลี่ยนหน่วยลิตรนะคะ เปลี่ยนหน่วยลิตรให้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร วิธีทำ เนื่องจาก 1 ลิตร เท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เรามีน้ำ 8 ลิตร เพราะฉะนั้น 8 ลิตรจะเท่ากับ 8,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราได้ปริมาตรมาแล้วนะคะ คือ 8,000 อุ้ย ได้ปริมาตรมาแล้วคือ 8,000 เพราะฉะนั้นเราเอาเข้าสูตรอันนี้เลย ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ข้อนี้ใช้สูตร กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ หนูก็แทนไปเลย ปริมาตรคือ 8,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร กว้างเท่าไหร่ กว้างไม่รู้เพราะโจทย์ถามความกว้างติดความกว้างไว้ ความยาว 40 ความสูง 10 ความกว้างหน่วยจะเป็นเซนติเมตร ทีนี้ คิดเลขออกมา ฝั่งขวาจะเป็นความกว้างคูณกับ 40 คูณ 10 ก็เป็น 400 ใช่ไหมคะ ฝั่งซ้ายจะเหลือ 8,000 ทีนี้ย้ายข้างหาความกว้าง ย้าย 400 มาหาร ฝั่งนี้แล้วก็จะได้คำตอบไปคิดเลขต่อเอาเองนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ ให้ทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งการบ้านด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนสอบคุณครูจะ เรียกตรวจหนังสือแบบฝึกหัดคณิตนะคะ ช่วงนี้ก็เคลียร์งานค้างให้เรียบร้อย โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ